ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกว่าอะไรเนาะ น้ำมะขามเปียกนะทุกคน มันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกัน น้ำปลา ซอส เขา ผงชูรส ซีอิ๊วดำ น้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ไปนิดหนึ่ง ให้มันเข้มขึ้น ไม่เข้มไม่ใช่ร้าน ทีนี้ก็จะชิมรสชาติก่อนนะคะ อร่อยอะ อร่อยแล้ว แต่คำว่า ผัดเส้นเนาะ มันต้อง เข้มกว่านี้สักนิดนึง คือเปรี้ยวเค็มแล้ว หวานเติมอีกหน่อย โอเค ใช้ได้ ได้เรื่องแล้ว คราวนี้ <coughs> นี่ ใส่ไปหมดเลย ผัด3รอบแล้วทุกคน1กิโล เส้น1กิโลนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเส้นมันอะไรนะ น้ำมันจะเยอะจะผัดไม่ได้ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเส้นเนี่ย มันแข็งทุกคน แล้ว เขาทำยังไงไม่รู้มันเหนียวมาก ถ้าน้ำน้อยแล้วมันจะ ยังไม่โอเคทุกคน ก็ให้น้ำเยอะๆ แล้วเส้นมันดูดน้ำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ สุกแล้วก็นิ่ม เส้นนี้ยาก็แช่ช่องฟิตไว้นะทุกคน แล้วก็ออกมาวางจน มันนิ่มแล้ว แต่ก็ มันก็ยังเย็นใช่ไหม มันก็เลยทำให้ รู้สึกเหมือนเตาไม่ได้ติด ทำอะไรคะ จ๊ะ มันถึงไหมล่ะ เอาไปเพื่อ สายไม่ถึงหรอก ไม่ได้ทำเอาไว้ สายไม่น่าถึง ยายอยากเติมน้ำอีกสักหน่อยนะทุกคน เพราะว่า กลัวว่าเส้นมันจะยังไม่ เส้นมันไม่แห้ง โอ้ นี่ทุกคนย่าก็ได้ใช้แล้วนะ ต้นหอมที่ปลูก ได้ใช้แล้วงานนี้ นี่ก่อนที่จะใส่ นี่ลงไป อ้าว ติดติดติด วิ่งไป ตัดต้นหอมนิดเดียว กลับมาเส้นติด ติดไม่ได้นะเธอ ติดไม่ได้ ติดไม่ได้ ติดไม่ได้เลย มันโอเคแล้วนะ โอเคแล้ว ก็ใส่น้ำมันไปนิดนึง ใส่ตรงนี้แหละ โอเค ทีนี้ เอ้า ตะหลิว อยู่ใกล้เตาไป ตรงนั้นเสร็จแล้วทุกคน อันนี้ผักบุ้งที่ย่าลวกไว้นะคะ ผักบุ้งที่ลวกไว้ ก็ใส่เลย ทำแบบว่ายังไงอ่ะ มีวัตถุดิบเท่าไหร่ก็ใส่แบบนั้นเลยนะคะ ไม่ได้ไปควานหาที่อื่นแล้ว จะได้ไม่โดนดุ <laughs> มียังไงกินอย่างนั้นเลยค่ะ โอ้หอมมาก โอเค เสร็จเรียบร้อย คราวนี้เดี๋ยวก็ใส่ต้นหอม ปิดแก๊สก่อน น่ากินไหมล่ะ โอ้ยย่าไม่ได้ดูว่า ตั้ง กล้องไม่โอเคนะเนี่ย ขอโทษที อันนี้เป็นต้นหอม โอเคแล้ว โอเคนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกผัดอะไรนะคะ ผัดมั่วๆของย่านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว รสชาติไม่ได้ชิมตอนที่ใส่เส้นแล้วนะ แต่ใส่เข้มข้นมาก มั่นใจว่าอร่อยแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ